สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับมาดามแจ๋วคือเก่า เข้าป่าเก็บเห็ดกันพี่น้อง มื้อนี้ว่าสิได้เห็ดบ่ อ่ะ ตามเฮามาค่ะ เข้าค่ำๆ แต่ว่าบ่ฮู้สิมีเห็ดหยังบ่ อ่ะ ตามมาสำรวจนำกันจ้ะ ตามมาค่ะ โอ้ย นี่พี่น้อง ดอกบักใหญ่หนึ่ง เอา ยังได้อยู่ คือสิบ่เฒ่าแฮงปานใด โอ้ ยังได้อยู่ ขาวครึ่งหนึ่ง เกือบเขียวครึ่งหนึ่งพี่น้อง เอา งามๆ อยู่พี่น้อง ได้ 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 เก็บ โอ้ย ตะลิโตนเห็ด เห็ดก็อยากขึ้น น้ำก็บ่มี เบิ่งค่ะพี่น้อง ตะลิโตนเห็ดก็ได้ นี่ค่ะ ดอกงามๆ อยู่พี่น้องจ้า แต่ว่าบ่อ้วนปานใด เพราะว่าฝนบ่มีเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ นี่พี่น้องดอกหนึ่ง งามๆ เลยค่ะ เห็นบ่คะ เออ ยังขึ้นอยู่ ยังมีให้เก็บอยู่พี่น้อง เอาพี่น้องมาเด้อ เก็บเห็ดยามค่ำนำกันมื้อนี้ พอนะ ยังได้อยู่พี่น้อง เบิ่งค่ะ ดอกงามๆ อันนี้ดอกหนึ่งพี่น้อง ขาดได้จักหน่อยเนาะ เพราะว่ามดแมงกิน งามคือกันพี่น้องจ้า แบ่งกันกิน โอ้ย เก็บเห็ดยามค่ำกันยังวะหมานอยู่พี่น้อง เอา เต็มตาบัดนี้ละข่อยก็ได้ เอา มาเอาดอกหนึ่งพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง นี่งามๆ ค่ะ ตัดขาเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่ง ตัดขาให้เบิ่งค่ะพี่น้อง มีหนอนเนี่ยจักหน่อยมาตัวนี้ อุ้ย งามพี่น้อง นี่ค่ะ งามๆ เลยค่ะ เอาใส่ตา อีกดอกหนึ่งพี่น้อง งามๆ เลยค่ะ เอามาตัดขานำกันบัดตานี้ นี่ งามๆ งามๆ เลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ตะกร้าเลย โอ้ ได้หลายดอกแล้ว โอ้ พี่น้อง ดอกนี้ก็ได้ ยังงามอยู่พี่น้อง ยังงามอยู่ ใส่เบิ่งขาเพิ่นดู นี่พี่น้องเบิ่ง อย่างงามเนาะค่ะเนาะ เอา ตัดขาให้พี่น้องเบิ่ง นี่ค่ะ โอ้ ได้หลายดอกอยู่มื้อนี้ก็ได้ มาค่ำๆ พี่น้องจ้า ไปต่างจังหวัดมา มาค่ำๆ บ่ได้อยู่เป็นอาทิตย์ มาฮอดค่ำๆ ก็เข้าป่าอีกพี่น้อง อ่ะ ยังได้อยู่ งามๆ เลยค่ะพี่น้องจ้า ไป เอาพี่น้องมาเก็บเห็ดนำกัน มื้อนี้เบิ่งค่ะ ขาใหญ่งามๆ ตุปุอยู่ โอ้ย นี่ค่ะ เบิ่งขาเพิ่น ตาอ่อนซ้อนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เห็นอีกแล้วบ่ โอ้ โอ้ เดี๋ยวไป เดี๋ยวไป เก็บดอกนี่ก่อน มาเก็บนำกันเด้อจ้า พี่น้อง เห็ดกะดอกบานเบิดแล้วค่ะ นี่เนาะ เอาบ่ได้แล้วค่ะพี่น้อง บานเบิดแล้วเนาะ เฒ่าแล้ว อันนี้ดอกหนึ่งพี่น้อง ยังหนุ่มอยู่ดอกนี่ ยังได้อยู่ เห็ดบ่พอน้ำพี่น้อง นี่ค่ะ เอิ้นว่าเห็ดบ่พอน้ำค่ะ นี่กำลังเพิ่นก็อยากเกิดอยู่ แต่ว่าหั่นน้ำบ่พอเนาะ เบิ่งตะลึตนแท้พี่น้อง ฝนเอ้ย ตกลงมาใส่เห็ดแน่ ตกมาใส่เห็ดให้ข้อยได้เก็บแน่ เห็นบ่คะพี่น้อง ตุปิตุปิอยู่ แต่ว่าหั่นดอกหนึ่งหั่นแตก เพราะว่ามันเป็นฝนบ่พอเนาะ ฝนบ่ตกมา
Regarde là.
ใส่ นาน มีอีกดอกหนึ่งพุ่นน่ะ ตุปุอยู่ ใส่มาเบิ่ง นี่ก็ดอกหนึ่งพี่น้องจ้า <laughs> มาเด้อขวัญเอ๋ย คุณผู้ชายก็เห็น
C'en est un, ça.
แต่ว่ามันแตกพี่น้องเห็นบ่ เห็ดน้ำบ่พอแล้ว นี่เป็นดอกเห็ด เห็ดผึ้งหวานเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าแตกแบบนี้หมายถึงว่าบ่มีฝนนั่นล่ะพี่น้องจ้า เอ้า ยังได้ซ้ำนี่ก็ได้ผัดอยู่เด้พี่น้อง ยามมันบ่มี น้องจ้า ย่างไปย่างมา มาพ้อเห็ดขอนสนพี่น้อง เก็บเนาะพี่น้องเนาะ กำลังออกงามๆ เป็นตุปุติปิอยู่พี่น้อง โอ้ย งามอีหลีค่ะ มื้อนี้ได้เห็ดขอนสนงามๆ เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งค่ะ กำลังออกเลยค่ะ เอาเก็บ ค่อยๆ เก็บปัตตานี โอ้ย ได้แกงหนึ่งอยู่ดอกพี่น้อง หลายเติบอยู่ค่ะ แต่ว่า โอ้ย หนาม เอาหนามออกก่อน มันสิปักมือข่อย นี่พี่น้องกำลังขึ้นเลย เห็ดสนเด้อ ขอนสนค่ะพี่น้อง งามๆ ตุปูติปิบัดตานี่ โอ้ย หลายค่ะพี่น้อง ฝั่งนี้แฮงหลาย นี่ค่ะ อย่างงามเลย เอาเก็บปัตตานี่พี่น้อง พี่น้องจ้า เห็ดขอนสนอย่างงามเลยมื้อนี้ ย่างไปหาเห็ดเผิ้งเนาะค่ะ สงสัยสิออกเบิดเลยเห็ดเผิ้งก็ได้ สงสัยสิเฒ่าแล้วล่ะ โอ้ย ก็เลยมาพ้อเห็ดขอนสนงามๆ พี่น้องกำลังออก ตุปุติปิอยู่ กำลังกินเลยซ้ำนี่พี่น้องจ้า เบิ่งขาเพิ่นค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ เพิ่นว่าเห็ดขอนสนเด้อพี่น้องเด้อ เอาเก็บปัตตานีพี่น้อง เก็บไปแกง รุ่นนี้ละแซ่บพี่น้อง นี่ แซ่บเลยรุ่นนี้ เบิ่งใส่ตะกร้า มาเก็บซอยกัน เก็บค่อยๆ มันจั่งบ่แตกเนาะพี่น้องเนาะ บ่ฟ้าวค่ะวันนี้ นี่ค่ะพี่น้อง อย่างงาม เดี๋ยวไปตัดขา จะไปตัดขาอยู่บ้านเนาะ มันดอกหน่อย ตัดขายากพี่น้อง มีดก็เอามานำอยู่ แต่ว่า เดี๋ยวไปตัดขาอยู่บ้านพุ้นนะพี่น้อง พุ้น อย่างงามเลย กำลังอ่อนๆ พี่น้องจ๋า เบิ่ง นี่ค่ะ บางทีได้เป็นที่เต็มตะกร้าเด้อพี่น้อง อันเห็ดนี่ เก็บม่วนๆ เลยบัดตานี้พี่น้องจ๋า พ้อจักสองสามเหง้านี่แกงบ่เบิดพี่น้อง เบิ่งเพิ่นขึ้น กำลังงามพี่น้อง ขอนสนคักๆ ล่ะพี่น้องเอ้ย เดินตามหามานานแล้วนะคะ นะ งัดเอา งัดเอาพี่น้อง เบิ่ง โอ้ย กำลังงามเลย นี่ใส่ตะกร้าพี่น้องจ้า นี่ค่ะ มีใบใหม่นะจักหน่อย เก็บบ่ค่อยงามปานใดเนาะค่ะเนาะ นี่ นี่พร้อมพี่น้อง เห็นบ่คะ กำลังขึ้นก็มี Monsieur, je suis là.
Qu'est-ce que tu fais là ?
Ah, mais je cherche les champignons. มาเก็บเห็ดซอยแหน่ หลงทางกันพี่น้อง
T'as trouvé ?
เออ
Des bolets ?
Non, c'est pas bolet, c'est เห็ดขอนสน
Ah,
เอา c'est pas ก็อย่างนั้นล่ะ มันแซ่บกระโดดจังได๋จังว่ามันแซ่บกะหยัง บ่แซ่บกะหยัง สิเรื่องจังใด ของแซ่บแม่นี่ เจ้าบ่ฮู้จักของแซ่บ ผู้ใหญ่ บ้าไผว่า นี่ โอ้ย งามกระดอ มาสร้างว่า cochonnerie แท้ พ่อใหญ่ นี่ ยำปุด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 พี่น้อง นี่ แกงยำปุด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  แกงใส่ใบยะนาง เบ้ย ยังใหม่เจ้าจะตอดข่อย เดี๋ยวข่อยเอามือลงอยู่ หั่นน่ะ มีฮอดหู
Ça sert à rien.
โอ้ย งามกระดอพี่น้อง น้อยๆ กำลังขึ้นก็มีพี่น้อง นี่ โอ้ งามแท้ พู้นน่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เก็บเอาให้มันเบิดก่อน โอ้ย เห็ดอีหยังเนาะเขาเอิ้น โอ้ มีดข่อยอยู่ไสล่ะ พี่น้อง เห็ดข้าวโพดเด้อ เห็ดอีหยังก็เขาเอิ้น โอ้ ข้อยจำชื่อบ่ได้ เห็ดข้าวโพดเพิ่นว่า <laughs> เบิ่งแหน่ นี่ออกแล้วค่ะ ดอกงามๆ เลย นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง อันนี้ดอกหนึ่งพี่น้อง กินได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ งามๆ เลย เดี๋ยวเราไปตัดขาเอา เห็ดอีหยังเนาะ ข้อยจำชื่อบ่ได้ แต่ว่าที่แน่ๆ กินได้ล่ะพี่น้อง นี่ อย่างงามเลยค่ะ กำลังออกใหม่ๆ ค่ะ
Bien mieux qu'un regard.
เห็ดพ้อแต่เห็ดผีเบื่อบัดตานี่ข้อยก็ได้ เห็ดกอแดงพี่น้อง ดอกงามๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ยังอ่อนๆอยู่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ บางคนก็เอาไปแกงเด้อพี่น้องเด้อ มีอยู่คือกันทางนี้ก็หลายอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าส่วนมากฝรั่งก็สิบ่กินเนาะ มีแต่คนไทยเอาไปแกงพี่น้อง นี่ก็คือเห็ดปวกคักเนาะพี่น้องเนาะ คล้ายๆเห็ดปวกญี่ปุ่นเลยแหม นี่ แม่นได้ข้อยว่านี่ นี่ คล้ายเลยพี่น้องจ๋า นี่ ขายาวๆคือกันเลยแหม นี่ดอกเพิ่น นี่ ขายาวๆแบบนี้พี่น้อง คือเห็ดปวกนี่แหม หลายคักค่ะ แต่ว่าบ่เอาเด้อพี่น้องเด้อ เฮากินบ่เป็นเนาะ เฮาบ่ทันเคยฮู้จัก ก็เลยบ่กล้ากินพี่น้อง ออกหลายคักค่ะ เต็มไปเบิดค่ะ ถ้าเห็ดแห้งๆเนาะค่ะเนาะ เห็ดที่มันเกิดขึ้นมาแล้วมันแตกไงพี่น้อง แสดงว่ามันขาดน้ำฝนล่ะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็สิเป็นช่วงเบรกเก็บเห็ดล่ะ เพราะว่ามันฝนบ่ตกมาเนาะ ดินก็แห้ง เห็ดก็คือสิบ่เกิด รอฝนตกมาอีกเบิ่งสักช่วงเนาะ ก่อนหน้าหนาวพี่น้อง เบิ่งค่ะ นี่แห้งๆเลย นี่ก็คือกันพี่น้อง เห็ดตะไคร้เนาะค่ะเนาะ เห็ดตะไคร้นี่ก็ นี่ดอกเพิ่น ตะไคร้หลังแหล่หลังดำเด้อพี่น้องเด้อ นี่ดอกเพิ่นก็ขาดน้ำเป็นขาดๆแหว่งๆคือกันพี่น้อง เห็ดพวกนี้กินได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ สังเกตจากแมงกินก็ได้คือกันพี่น้อง นี่ค่ะ แต่ว่าเพิ่นขาดน้ำเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็สิบ่เอา เอาไว้เพิ่นเป็นเชื้อเด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ ส่วนเห็ดเผิ้งก็คิดว่าอาจสิรอน้ำฝนจักพักหนึ่งอะพี่น้อง เห็ดเผิ้งก็สิเบิดจุกแล้วล่ะเนาะพี่น้อง เบิ่งเพิ่นเฒ่าแล้วค่ะ นี่หนอนจ๋อหนอนขึ้นแล้ว เฒ่าแล้วค่ะพี่น้อง เอ้า รอเกิดมาใหม่ช่วงหน้าเนาะ มื้อนี้พ้อแต่เห็ดดินพี่น้องจ้ะ ดอกใหญ่ๆเลย เห็ดหลังแหล่หลังมุมหน้า มุมหน้าเมาเนาะค่ะ เพียบเลยค่ะพี่น้องจ้ะ ส่วนมากก็สิมีแต่เห็ดดินออกช่วงนี้ค่ะ ค่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็ออกจากป่าแล้วเนาะ ค่ะ กำลังสิกลับบ้านแล้วค่ะ เอา มื้อนี้มาดามแจ๋วก็ฝากคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดก็ได้บ่หลายปานใดดอก มื้อนี้ได้ตะกร้าน้อยๆหนึ่งพี่น้องเอ้ย ค่ะ มันใกล้สิวายแล้วเนาะค่ะเนาะ เอาฝากคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องจ๋า เสียงรถก็ดังดังอยู่ข้างทางค่ะ พ้อกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ๋า อ้าว สวัสดีค่ะ พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบายค่ะ